สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Tk อีกแล้วนะคะ วันนี้จะเสียงแห้งนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ไอคุกคักคุกคักเนาะ ก็วันนี้หน้าสดอยากจะมาพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างกันที่เห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนทำนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออสนใจอะน่าลองนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่พอดีในประเทศอเมริกามีขายนะ ก็เลยเออเอามาลองซะหน่อยน่าสนใจนะคะ สิ่งที่ Tk พูดถึงนั้นก็คืออันนี้นั่นเอง นี่เลย Nevia Men Original นะคะ อันนี้เป็นแบบเหมือน After Shave Balm อะ เออ แต่ว่าวันนี้ดิฉันไม่ได้มาโชว์กลโกนกลแข้งกลขาอะไรนะ แต่ว่าเห็นว่ามี YouTube หลายๆคนนะคะ ที่ใช้สิ่งนี้เนี่ย เอามาทำเป็น Face Primer ก่อนที่จะลงรองพื้น และแบบว่าเขาทำให้ดูระหว่างวันน่ะ สภาพหน้าแบบการติดทนนานของรองพื้นมันแบบมันดูเป๊ะเวอร์มากนะ ก็เลยเอามาวันนี้ฉันต้องลองให้ได้ดูกันบ้างดีกว่า ยังไม่เคยเห็นสาวๆไทยคนไหนทำกันเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้มีขายอยู่ทั่วไปนะ แต่ว่าเราก็มาพิสูจน์กันนะคะ ด้วยการที่วันนี้เนี่ย Tk จะมาพิสูจน์คู่กับ เอ่อ Face Primer ที่ Tk ชอบมากที่สุดณจุดนี้นะคะ นั่นก็คือ Face Primer ของ Hourglass นั่นเอง อันนี้ขึ้นเป็นหลอดที่สองแล้วนะ หลอดเล็กนะคะ แต่ว่าก็ขึ้นเป็นหลอดที่สองแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะ เดี๋ยว Tk จะลง เอ่อ หน้าด้านขวาเป็นของ Hourglass ก็แล้วกันนะคะ ของ Hourglass เนื้อผลิตภัณฑ์เขาก็จะมีความเป็นแบบขาวๆนะคะ เนื้อบางๆนะ ทาลงไปแล้วก็จะรู้สึกว่ามันแบบกลืนลงไปกับหน้าเลย ไม่มี ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งความรู้สึกใดๆไว้บนผิวหน้านะคะ ไม่ทิ้งความเหนอะ ไม่ทิ้งความหนาอะไรประมาณนี้นะ เกลี่ยเข้าสู่ผิวได้ดีมาก แล้วก็สิ่งที่เราจะดูกันวันนี้คือ Tk ก็จะใช้รองพื้นตัวโปรดของ Tk นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็คกันด้วยระหว่างวันว่า finish มันเป็นยังไง มันอยู่ระหว่างวัน ไอตัวเนี้ย Nevia เนี่ยมันช่วยอะไรยังไงบ้างนะคะ เหมือนหรือว่าแตกต่างกันกับสิ่งที่ Tk ชอบยังไงนะ เป็นขวดแก้วนะคะ ขนาด สามจุดสาม มิลลิลิตร เท่ากับรองพื้น สาม ขวดกว่าอยู่ในนี้นะ แล้วก็หัวจุกเขามาเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะใช้ยากนิดนึงนะ นะ แล้วก็เดี๋ยว Tk เท ขออนุญาตเทลง โอ๊ยตายแล้ว รูใหญ่ไหลออกมาเยอะ อันนี้เป็นแบบนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ watery นะคะ เป็น liquid นะ ก็เดี๋ยวปาดเลย อ้าว มีกลิ่นแบบไอ้นี่ด้วยอ่ะ เป็นกลิ่นแบบกลิ่นผู้ชายผู้ชายอ่ะ กลิ่นเหมือนแบบผู้ชายหลังอาบน้ำอ่ะ กลิ่นสดชื่นสดชื่นนะคะ แล้วก็ประทาลงผิวไปแล้วก็ เนื่องจากว่าเนื้อเขาเป็นแบบน้ำๆอ่ะ มันก็รู้สึกว่ามัน ซึมเข้าสู่ผิวได้ดี หลังจากที่ลงไปเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองตัวนะรู้สึกได้คล้ายๆกันนะคะก็คือช่วยในเรื่องของการ smooth พื้นผิวอะทำให้ผิวหน้ามันแบบ ดูแบบเนียนๆเรียบๆนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ได้ช่วยเลยก็คือในเรื่องของรูขุมขนนะ รู้สึกว่าก็ยังเห็นรูขุมขนที่ชัดเจน แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยว Tk จะลงรองพื้นเลย ส่วนรองพื้นที่ Tk บอกว่าเป็นตัวโปรด แล้วก็ยังใช้อยู่มาถึงณจุดนี้นะคะ ก็คือ L'Oreal Paris อันนี้ สีของ Tk Number หนึ่งศูนย์หก นะคะ L'Oreal Infallible Pro Matte เออเดี๋ยวเอาลงด้านนี้ก่อนละกัน ตายแล้วลืมผสมไอ้นี่ ลืมผสม Cover Fix Drop สีรองพื้นก็จะ ดูหลอกๆนิดนึง สิ่งที่อยากจะพิสูจน์ในวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของ ระหว่างวันอะมันผ่านไปแล้ว finish ของบนผิวหน้าเนี่ยมันเป็นยังไง มันช่วยในเรื่องของการคุมมันหรือเปล่า แล้วก็เรื่องของการติดทนนานของเครื่องสำอางนะคะ ก็คือรองพื้น blush on อะไรพวกนี้นั่นเอง Tk ก็ เสร็จไปแล้วนะคะข้างหนึ่ง ก็ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ความรู้สึกนะตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างระหว่างสองข้างนะคะ จับไปแล้วก็รู้สึกว่าเออผิวเนียนเรียบดีทั้งสองข้างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว Tk จะไปแต่งหน้าทำอะไรให้เสร็จแล้วเดี๋ยวประมาณสักประมาณ สิบ นาทีอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ Tk แต่งเสร็จออกมาได้เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนแรกคิดว่าจะแบบ สิบ นาทีเสร็จ <laughs> เติมไปเติมมาพลึบเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวขอแจ้งสีลิปสติกนิดนึงนะคะ เมื่อใดที่ทาสีเจ็บๆปังๆอะไรแบบนี้แล้วจะต้องมีคนถามตลอด ทั้งๆที่ Tk ก็ลงเอาไว้ให้หมดแล้วนะว่าข้างล่างใช้อะไรเสื้ออะไรใส่ไว้ให้ทุกอย่างแต่ต้องมีคนถามนะ เพราะฉะนั้นวันเดียววันนี้บอกเลยนะคะ NARS Cluella เป็นลิป pencil แบบนี้นะ สีสวอชออกมาก็เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นของ NARS น่าจะแท่งเดียวแล้วก็เหลืออยู่อย่างเดียวแล้วมั้งที่ใช้อยู่นะตอนนี้นะคะ ใช้อะไรไม่ค่อยติดมือไม่รู้ทำไมของ NARS อ่ะกลับมาที่หน้าของเรานะคะ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีได้ละนะ finish เหมือนกันเลยนะคะ ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่าง สิ่งหนึ่งที่จะแตกต่างกันออกไปเออนิดนึงเลยก็คือเรื่องของกลิ่นที่ Tk พูดไว้ตั้งแต่ทีแรกนะคะว่ามันมีกลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนของใช้ผู้ชายอะ่ะคือผู้ชายหลังอาบน้ำเสร็จกลิ่นเป็นยังไงก็เป็นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าด้วยด้วยเรื่องอื่นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออเฮ้ยพึงพอใจนะ แต่ว่ามันยังผ่านไปไม่นานนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องดูศึกษากันต่อไปเรื่อยๆนะว่าเขาจะเป็นอย่างที่หลายๆคนเขาว่าหรือเปล่านะ อันนี้เป็นสิ่งที่แบบเห็นใช้แล้วแบบอยากคันมากอยากลองนะคะ กลับมาแล้วนะคะ ก็ขณะนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเอ่ย จะสี่โมงแล้วนะคะสามโมงห้าสิบเอ็ดซึ่งเมื่อเช้าเนี่ย Tk แต่งหน้าไปตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงนะคะ let's say ว่าสี่โมงแล้วกันนะ สิบเอ็ด เที่ยง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชั่วโมงผ่านไปนะคะ ใบหน้า Tk ดูเป็นยังไงบ้าง In person นะคะจะเห็นว่าข้างนี้เนี่ยข้างที่ใช้ Hourglass ด้วยซ้ำนะโชว์ความมันขึ้นมามากกว่านิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยจริงๆบริเวณบริเวณเนี่ยช่วงนี้ช่วงข้างแก้มข้างจมูกนะคะ แต่ว่าส่วนอื่นๆบนใบหน้านะรู้สึกว่าทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ blush on อยู่ครบทุกส่วน แล้วก็รองพื้นก็อยู่ครบ ทุกส่วนเช่นเดียวกันนะคะ ผ่านไปจุดนี้ ห้า ชั่วโมง Tk ถือว่าโอเคมากๆเลย กลับมาเจอกับ Tk อีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ห้า โมงแล้วนะ รวมจากตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็ผ่านไป หก ชั่วโมงนะ แล้วก็ในช่วงระหว่างชั่วโมงที่ ห้า ถึงชั่วโมงที่ หก เนี่ย Tk มานั่งสังเกตดูอีกทีเห็นว่า ในชั่วโมงนั้นเนี่ยหน้าโชว์ความมันขึ้นมาเยอะพอสมควรนะคะ หลังจากชั่วโมงที่ ห้า ไปแล้ว ก็เลยมาให้ดูกันนิดนึงดีกว่าว่าชีวิตของเขาเนี่ยที่มันจะอยู่ได้เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะสำหรับบนผิว Tk ซึ่งเป็นคนมีผิวผสมนะคะ Touch up แป้งแล้วเดี๋ยวเรา ดูกันนะคะ ลงแป้งเพิ่มนะคะ ก็ได้ออกมาเป็นอะไรแบบนี้ รู้สึกว่าก็ยังโอเคนะ ยังแค่เติมหน้าเองนะคะ แต่ว่าก็ได้หน้าที่มันแบบ fresh ขึ้นดูใหม่ดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็ความมันก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง แป้งที่ Tk ใช้ในการ touch up เนี่ยก็เป็นแป้งของ Laura Mercier นะคะ Loose Setting Powder นะ กลับมาเจอกับ Tk เป็นรอบสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มสิบแปด นะคะ เวลารวมทั้งหมดตั้งแต่ Tk เริ่มลงไอ้ primer สองตัวนี้ไปเนี่ย จะเรียกว่า primer ก็ไม่ได้เนาะ มัน Nevia ตัวเนี้ย Shave Balm นะคะ กับ Hourglass Face Primer ตัวนี้เนี่ย สิบ ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ มีการ touch up เมื่อประมาณ สาม ชั่วโมงที่ผ่านมานะ แต่ว่า in person นะคะ บอกได้เลยว่าทั้งสองตัวนี้มีส่วนช่วยในการติดทนนานของรองพื้นนะคะ ถึงแม้ว่ารองพื้นตัวที่ Tk เลือกใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นรองพื้นที่อยู่ติดทนนานก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยาวนานแบบ ไม่มีส่วนไหนหายไปเลยบนใบหน้านะคะ ยังอยู่ติดดีในทุกๆส่วนนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมีความมันเกิดขึ้น แต่ว่าวันนี้ Tk ค่อนข้างที่จะมีกิจกรรมเยอะนิดนึงนะ ออกนอกบ้านนะคะ เออพอกลับมาบ้านก็ทำกับข้าวอยู่หน้าเตาอะไรประมาณนี้ก็มีความร้อนเข้ามาอีกนะ ทำล้างจงล้างจานล้างแก้วที่นี่ใช้น้ำร้อนล้างหมดนะคะ ก็ <coughs> ถือว่าได้เท่านี้เนี่ยได้ผ่านไปสิบชั่วโมงแล้วยังได้อะไรแบบนี้อยู่ Tk ถือว่าแบบเฮ้ยมันมันกริบมากนะ มันประทับใจมากเลยนะคะนะ Tk ไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ Tk continue ใช้ต่อไปเรื่อยๆหรือไม่นะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของกลิ่นที่เป็นแบบผู้ชายผู้ชายอยู่ในตัวของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ก็อันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบเออสองจิตสองใจจะใช้ดีไม่ใช้ดีนะ แต่ว่าสำหรับน้องๆผู้ชายคุณผู้ชายทั้งหลายนะคะ ที่มีเหตุการณ์ว่าจะต้องลงรองพื้นลง บี บี ลงอะไรประมาณนี้ลองไปเอาสิ่งนี้ไปตามสิ่งนี้มาลองดูรู้สึกว่ามันแบบเออมันนะอย่างที่ยูเห็นนะคะ มันไอเรื่องแบบนี้มันโกหกกันไม่ได้ยูก็ตัดสินเอาจากบนใบหน้า Tk ก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็คือฝากให้กับน้องๆ ผู้ชายเนาะคุณผู้ชายทั้งหลาย ส่วนสาวๆนะ ถ้าหากว่าอยากจะลองนะคะ Tk ถือว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรราคามันไม่แพงนะคะ อยู่ที่ประมาณ หกเจ็ด เหรียญอะไรประมาณนี้ ไม่ทราบว่าที่ไหนมีบ้างนะ ฝากถึง Nevia ก็เลยเลยก็แล้วกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ยิน voice ของ Tk หรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าลองพัฒนาสูตรนะคะ ให้มันเป็นแบบเหมาะกับผู้หญิงใช้ลดกลิ่นน้ำหอมอะไรแบบนี้ลง แล้วก็อาจจะใส่กลิ่นที่ หรือจะไม่ใส่กลิ่นเลยก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ใส่กลิ่นที่แบบเหมาะให้มันมากขึ้นแก่การใช้ของผู้หญิงเป็น face primer อะไรประมาณนี้ แล้วก็มาในให้มันมาในแพคเกจจิ้งที่มันใช้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบเออถ้าสมมติว่ามันมีเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้น Tk ก็อยากจะทดลองใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ Tk อย่างที่บอกไปไม่รู้ว่าจะเป็นสิ่งที่ใช้ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่านะ แต่ว่าผลลัพธ์ก็อย่างที่อยู่เห็นกันในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าเปิดหูเปิดตาเนาะได้ลองอะไรใหม่ๆที่แบบเห็นทางฝั่งอเมริกาเขาเล่นกันนะคะ เราก็เลยเอามาแชร์ให้ได้ดูกันในวันนี้สำหรับคลิปในวันนี้ Tk ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ